สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีชาววันพุธนะคะ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ คนที่เกิดวันพุธ การงานสัปดาห์นี้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณนะคะ อวยพรอวยชัยคนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรการงาน ไพ่ใบแรกนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ว้าว การเดินทางนะคะ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ว้าว เตรียมเฮกับเรื่องการงานนะคะ น่าจะมีเกณฑ์การเดินทางมาด้วยนะคะ เกี่ยวกับงานราชการ การต่างประเทศ หรือว่าเดินทางต่างประเทศโดดเด่นมาก จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะถ้าเกิดมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง ให้คุณได้เดินทาง ก็คว้าเอาไว้นะคะ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ ใครรองานอยู่นี่ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู หรือเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่ได้มีโอกาสไปบูชาองค์พญานาคนะคะ ก็ขอให้ไปนะคะ จะดีมากเลย พระเกศมงคลพญานาคนะคะ บูชาพญานาคแล้วจะดีนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ท้าวทัตรสนะคะ เทวดาให้โชคนะคะจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เตรียมเฮนะคะ ใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม โหงานดีนะคะ สาธุนะ มีความสุขหลั่นล้า แฮปปี้มากในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลสักหน่อยนะคะ ก็อย่าไปวิตกกังวลนะคะ มันเป็นไพ่ราชสีห์ที่เราวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความมั่นใจในความสามารถคว้าโอกาสทำให้ดีที่สุดนะ มันจะยืนสง่าอย่างราชสีห์ประสบความสำเร็จ หลั่นล้า ความสุขเตรียมเฮนะคะ อะไรอะไรมันจะแบบ เออ มันฟุก มันมีความฟุกฟุกอยู่ในนั้นน่ะ อืม สาธุนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธนะคะ การเงินพระวิษณุกรรมเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ อืม ไพ่ใบที่สองและใบที่สามนะคะ พระราหูกับพระนางสุรัสวดีนะคะ อู้ ไพ่ใต้สำรับพระเกศมงคลขึ้นมาตอกย้ำถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคการเงินจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ก็ระมัดระวังนะ เงินมันจะหมดไปกับความสวยความงาม เงินมันจะหมดไปกับการสร้างบ้านปลูกบ้านซื้อบ้านนะคะ ก็ระมัดระวังความลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณเสียเงินนะคะ อืม แต่ว่าเงินเนี่ย ถ้าเกิดเอาเงินใส่เทาเงินออนไลน์ มันจะมาให้นะคะ ธุรกิจที่ไปในทิศทางที่แบบ เอ่อ เทาๆสักหน่อยเนี่ย โดดเด่นมากหรืออะไรเกี่ยวกับกลางคืนเนี่ย มันจะนำเงินนะคะ ถึงอย่างไรแล้วอ่ะ ก็จะมีเงินเข้ามาอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าก็อย่างที่บอกให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มันมีอุปสรรคอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ ไม่ใช่เขาเรียก <laughs> คือการเงินเนี่ย มีเกี่ยวกับรถและบ้านอ่ะ ที่เราจะต้องเสียเงินนะคะ อืม แต่เงินจะมานะคะ แค่เราต้องระมัดระวัง อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องความรัก อุ้ย <laughs> กรีดไพ่ยังไงเนี่ย อ่ะ เรื่องความรักจะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องความรัก ไพ่เท้าทัตตรสนะคะ ว้าว เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้ว เทวดา อืม ไพ่ความรักนะคะ เอ่อ ความรักก็ไปในทิศทางที่มีบุญหนุนนำนะคะ อืม เทวดาก็ยัง เอ่อ เป็นที่รักของเทวดายังมีบุญหนุนนำอยู่นะคะ ความรักเนี่ยบางครั้งบางทีอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณน่ะ อืม อาจจะต้องบางทีมันยังไงดีล่ะ เพราะว่าด้วยใต้สำรับเนี่ยมีไพ่โมลานะคะ คือบางทีเราไม่ผิดเหมือนเราผิดอ่ะ เออ อันเนี้ยให้ระมัดระวังนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะ เหมือนเหมือนลักษณะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไร แต่มัน มันดันผิดอ่ะ เออ บอกไม่ถูก อืม ลองไปดูนะคะว่าคุณอาจจะเหมือนโดนแบบ ถ้าคุณมีคู่อ่ะ โดนเข้าใจผิดกับคู่ของคุณ หรือว่าโดน โดนรับเคราะห์รับบาปจากสิ่งที่ไม่ได้ทำ มันก็เลยทำให้สั่นคลอนได้อะ ประมาณนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเชื่อเซนส์ให้ตัวเอง เชื่อเทวดา เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อความดีนะคะ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็แล้วก็ เอ่อ คนโสดนะคะ คนโสดก็จะเจอคู่แบบแปลกๆ หรือว่าคุณไปขอพร ขอความรักนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีไพ่โมราขึ้นมานะคะ อาจจะได้ไม่ตรงสเปค ได้ไม่ตรงคำขอ หรือว่าดูนิดนึงว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอ เอ่อ ให้อะไรดีล่ะ <laughs> ก็ขอให้ทำดีต่อไปนะคะ มันเป็นไพ่ของเทวดา เอ่อ ให้โชคด้วยความดีของคุณ เพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ก็หมั่นอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ทำแต่กรรมดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ